อร่อยอ่ะ เบื่อจังมีกันอยู่แค่สองคนเนี่ยรู้สึกเหมือนขาดอะไรไปวะ เฮ้ย นี่มัน น้องชาร์ปอยู่ไหนเนี่ยตอนนี้ ไอ้อาร์ตกูบอกมึงแล้วใช่ไหมน้องชาร์ปหายไปหลายวันแล้วเนี่ยเมื่อไหร่มึงจะตามหาเนี่ยกูบอกมึงทุกคลิปเลยนะ
กูก็บอกมึงทุกคลิปเหมือนกันว่าน้องเขาอ่ะอึดยิ่งกว่าปรสิตหรือก็ไม่แมลงสาบอีกให้น้องเขาใช้ชีวิตบ้างดิวะโอ้ย ผมเสียว่ะ โอ้ยอยู่เว้ย ร้านเจ๊ตุ๊กอ่ะมีเยลลี่ลูกตาย่างใหม่มาขายไปด้วยกันไหม
ไม่ไป กูจะคิดถึงน้องชาร์ปอยู่ตรงนี้มึงไปเถอะ
แล้วมึงเอาไหม
เอา
เอากี่ไม้
เอาส่งไม้
ถ้ากูไปเองมึงก็นั่งโง่ดักปลาอยู่นี่แหละโอ้ยซื้อเองก็ได้
น้องชาร์ป น้องชาร์ปเป็นไงบ้าง
แลนี่ได้มาแล้วเยลลี่ลูกตาย่างคนละสองไม้กับไอโด โอ้ my god แย่แล้ว โอ้ my god โอ้ยขี้หมาสวยแล้วโอเคดีเนี่ยโอ้โหไปล้างน้ำก่อนดีกว่า โอ้โหติดมันเป็นก้อนเลย ไม่อยู่แล้ว ล้างน้ำเอาละกัน อุ้ยตังค์ก็หมดแล้วด้วยทำไงดีเนี่ย อ๋อ อ่ะเด้อ
เฮ้ยหอมมากเฮ้ย หอมกลิ่นย่างเลยอ่ะเฮ้ยมากินด้วยกันเร็ว
เอาเลยเอาเลยกูกินมาแล้ว
ฮะ ทำไมอ่ะ
กูร้านเจ๊ตุ๊กเขา มีโปรโมชั่น1 แถม 1อ่ะ
เฮ้ย
เออ
ดีว่ะขอลองชิมหน่อยละกัน อร่อยอ่ะกินด้วยกันดิ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเลย
เฮ้ยเอาอีกก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
อิ่มแล้วอิ่มแล้วเอาเลย
นั่นกูกินคนเดียวหมดเลยนะ
ได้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 เพื่อนเต็มที่เลยเพื่อน
อร่อยยันไม้เลยอ่ะ
ใช่ป่ะล่ะ
อร่อยจริงโอ้โห มีครบรสชาติเลยอ่ะน้ำเจ๊ตุ๊กเนี่ยอร่อยจริงๆนะเว้ยเคี้ยวไปนะมีกรึบกรึบด้วยอ่ะ
ใช่ไหมล่ะใช่ไหม
อืม อืม อิ่มว่ะ มีความสุขจริง
เฮ้ยไอโด ทำไมหน้ามึงดูแปลกๆวะ เป็นไรปะเนี่ย
กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะกูรู้สึกผะอืดผะอมอ่ะแล้วก็เวียนหัวด้วยว่ะกูไม่รู้เป็นไรว่ะ
เฮ้ยโดเป็นไรวะ เฮ้ยมึงไหวไหมเนี่ยโด เฮ้ย ไอโดมึงไหวไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ เฮ้ย เฮ้ยไหวไหม ไปโรงพยาบาลก่อนไหม ไปโรงพยาบาลก่อน เฮ้ย ใจดีไว้โอ้